ชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจ ป่วยไม่พักด่วนหามลีน่าจังส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลหลังหกล้มรอเอ็กซเรย์กระดูกหักหรือเปล่าด้านชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจ เรียกว่าช่วงนี้ลีน่าจังเข้าโรงพยาบาลบ่อยเป็นว่าเล่นเพราะเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเจ้าตัวได้ออกมาร้องไห้ผ่านไลฟ์สดหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุหกล้มที่บ้านหน้าอกกระแทกพื้นหัวเข่ากระแทกพื้นและต้องนั่งแท็กซี่มาโรงพยาบาลคนเดียว ล่าสุดเต๋าทีวีพูลได้ออกมาโพสต์คลิปของลีน่าจังขณะกำลังนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยอีกครั้งพร้อมกับยกมือไหว้และพูดเสียงเบาๆเอาไว้ในคลิปว่าหกล้มค่ะหกล้มแล้วก็มาห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลพญาไทแล้วก็เอ็กซเรย์ว่าแขนหักหลังหักหรือเปล่าหมอกำลังรอผลเอ็กซเรย์อยู่ค่ะพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่าคุณแม่ลีน่าหกล้มส่งโรงพยาบาลด่วน หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ลีน่าจังกันอย่างล้นหลามอาทิอาการเหมือนตอนที่ตกคลองไหมครับหายไวๆครับห่วงนะแม่รีบหายเนิร์ดขอให้หายไวๆปลอดภัยนะครับคุณแม่ลีน่า หายไวๆนะครับเป็นต้น ส่วนอาการเบื้องต้นจะเป็นอย่างไรนั้นคงต้องรอฟังเจ้าตัวออกมาอัปเดตอีกทีค่ะ